ONE Law Talk ในครั้งนี้ยังอยู่ในหมวดของภาษี แต่ว่าเป็น กรณีของภาษีมูลค่าเพิ่ม เรานำ คดีความเรื่องภาษี คดีความเรื่องเช่า คดีความในเรื่องธุรกิจครอบครัว เรื่องพินัยกรรม เรื่องมรดกมาวิเคราะห์ให้ฟัง เป็นประจำใน ONE Law Talk ก็จะสลับไปกันกับงานสัมมนาที่ผมมีบรรยาย ทุกๆเดือน งานสอนหนังสือ ที่สอนอยู่ทั่วไทยตอนนี้ประมาณ สิบ แห่งนะครับ ก็จะส่วนใหญ่เป็นปริญญาโทด้านภาษีบ้าง ด้านกฎหมายบริษัทบ้าง ด้านกฎหมายสัญญาธุรกิจบ้างที่เป็นปัญหา ก็จะนำมาวิเคราะห์ให้ฟัง แบบสั้นๆง่ายๆ พยายามไม่ให้เกิน สิบ นาทีในแต่ละตอนนะครับ ในครั้งนี้เป็นตอนที่อยู่ในช่วง หนึ่งร้อย แล้วนะครับ กำลังมุ่งเข้าสู่ตอนที่ สองร้อย ก็จะพยายามทำเรื่อยๆ บ่อยๆ นะครับ เป็นการฝึกฝนตัวเองด้วย แล้วก็เป็นการนำประสบการณ์นำความรู้ที่มีในการทำงาน ในการให้คำปรึกษาเนี่ยมาแบ่งปัน มาแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ เริ่มต้นที่อย่างนี้ครับ เริ่มต้นที่ตัว ภาษี มูลค่าเพิ่มครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มในกรณีนี้เนี่ยน่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นกรณีของ ตัวแทนจำหน่าย รถยนต์ค่อนข้างหรูเนี่ยที่เรียกว่า Lexus ก็เป็นกลุ่มของ Toyota นะครับ เป็นกรณีของภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่มีการ ถูกเรียกเก็บจากกรมสรรพากร สำหรับรายการที่เป็นค่าใช้จ่ายของ Toyota ที่ Toyota Motor ประเทศไทยเรียกสั้นๆว่า ที เอ็ม ที ให้การส่งเสริมการขายรถยนต์ Lexus กับตัวแทนจำหน่ายดีลเลอร์ทั้งหลายนะครับ อันนี้ คำถามคือ ภาษีมูลค่าเพิ่มที่ Lexus Dealer ได้สำรองจ่าย Advance เงินไปก่อน แล้วก็ได้รับการเบิกคืนหรือเรียกว่า Reimbursement จาก Toyota Motor ประเทศไทย อันนี้เนี่ย เสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่น่าสนใจนะครับ ลองมาติดตามดูนะครับว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ คราวนี้พอเราพูดถึงตัว ตัวภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย ในคดีนี้เป็นคดีที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กว่าๆนี่เองนะครับ ไม่นานนะครับ แต่ว่าเรื่องที่พิพาทเนี่ย ต้นเรื่องเนี่ย เป็นกรณีพิพาทกันมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ห้าแปด กรมสรรพากรไปประเมินภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นภาษีรายเดือน ประเมินย้อนหลังกับดีลเลอร์ที่ขาย รถยนต์ Lexus ประเมิน ยี่สิบสี่ เดือน Lexus เนี่ยตัวแทนจำหน่าย Lexus เนี่ยถูกประเมินภาษีตั้งแต่ปี สองห้าห้าเจ็ด ถึง ห้าแปด นะครับ ในกรณีที่ ที เอ็ม ที คือ Toyota Motor ประเทศไทย ให้เงินสนับสนุนส่งเสริมการขาย Lexus กรณีแบบนี้เนี่ย dealer เอง ตัวแทนจำหน่ายเองต้อง advance เงินไปก่อน ไปทำนั่นทำนี่แหละ แล้วเสร็จท้ายก็ไปเบิกคืน แต่เบิกคืนได้ไม่หมดนะครับ เบิกคืนคือ reimbursement ได้ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายจ่ายที่จ่ายจริง นั่นคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องรับผิดชอบเองนะครับ อ่า คราวนี้มาดูต่อนะฮะ มาดูต่อว่าในกรณีนี้ทำไมกรมสรรพากรถึงไปประเมินภาษีย้อนหลังตั้งสองปี แล้วภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเป็นภาษีรายเดือน ต้องยื่นเสียทุกเดือนนะครับ ยื่นเสียทุกเดือนนะฮะ ในกรณีแบบนี้ที่มาคือกรมสรรพากรไปตีความ ว่าเงินที่เป็นค่าโปรโมชั่นที่ dealer Lexus ได้รับจาก Toyota Motor ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นบริการโฆษณาสินค้ารถยนต์ มูลค่า ห้าล้านหก รับมา ห้าล้านหก จาก ที เอ็ม ที Toyota Motor ประเทศไทย ถือว่าเป็นฐานภาษีต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ในความเป็นจริง dealer Lexus ไม่ได้เสียภาษีตรงนี้ กรมสรรพากรก็เลยประเมินครับว่า dealer Lexus ยื่นยอดขายขาด คือไม่ได้นำ ห้าล้านหก เนี่ยที่เป็น promotion expense เนี่ยมานับเป็นยอดขายในทาง VAT ก็คือไม่ได้มี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นภาษีขายบน ห้าล้านหก แล้ว dealer Lexus ก็ไม่ได้ออกใบกำกับภาษีด้วย โอ้โห กรมสรรพากรก็เลยมีเบี้ยปรับเลย สองเท่านะครับ ลองคำนวณดูครับ ห้าล้านหก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเท่าไหร่ ก็มีเบี้ยปรับด้วยก็ประมาณเกือบเกือบล้านหนึ่งเกือบเกือบล้านหนึ่ง dealer Lexus ก็ไม่ยอม dealer Lexus ไม่ยอม ก็เลยมีคดีความกัน มีมีคดีความกัน กรณีนี้เนี่ยเป็นคดีที่ dealer Lexus เนี่ยฟ้องกรมสรรพากรนะครับ โดยให้เหตุผลอย่างนี้ครับ ตอนนี้มาถึงศาลแล้วนะ เรากำลังพูดถึงคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับ ศาลฎีกาพิเคราะห์ตัวข้อเท็จจริงพยานหลักฐานเอกสารทั้งหลายพยานบุคคล พบว่า dealer Lexus ได้ออกเงินทดลองจ่ายไปก่อน จ่ายไปสำหรับงานแสดงสินค้ารถยนต์ ค่าใช้จ่ายด้านการตลาด เช่นค่าของสัมมนาคุณ ค่าเวลาออกอากาศที่เรียกว่า airtime นะโฆษณานะครับ ค่าเช่าสถานที่ ค่าขนย้าย ค่าที่พัก ค่าเดินทาง ค่าออกบูธ ค่าอาหารคนทำงานทั้งหลาย แล้วก็รวบรวมค่าใช้จ่ายเหล่านี้เพื่อเบิกคืนจาก ที เอ็ม ที คือ Toyota Motor ประเทศไทย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่เขาทำกันตามอำเภอใจนะ ที เอ็ม ที หรือ Toyota Motor ประเทศไทย มีเอกสารประกอบครับ มีคู่มือสนับสนุนกิจกรรมการตลาด Lexus ส่งเสริมให้ dealer ของ Lexus เนี่ยเพิ่มโอกาสในการขายครอบคลุมกิจกรรมทั้งในโชว์รูมนอกโชว์รูม และในกิจกรรมแต่ละครั้งเนี่ยได้รับการอนุมัติจาก Lexus Group ก่อน ไม่ได้ไปทำตามอำเภอใจนะ dealer Lexus เนี่ยต้องทำภายใต้กรอบนะ แล้วก็เอาไป reimburse คืนได้ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องรับผิดชอบตัวเองนะนะครับอันนี้น่าสนใจนะเป็นเหตุผลที่ศาลท่านก็วิเคราะห์นะครับ ศาลท่านมองต่อครับว่าคู่มือสนับสนุนกิจกรรมการตลาด Lexus เนี่ย มีไปทำไมอ๋อ ก็พบว่ามีเพื่อสร้างแบรนด์ awareness ทำให้เกิดการโฆษณาประชาสัมพันธ์โชว์รูม ของ dealer ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ทำเรื่องของการบริหารความสัมพันธ์ลูกค้าในวงการตลาดเขาเรียกกันว่า ซี อาร์ เอ็ม นะนะ Customer Relationship Management Roadshow มีการ ให้ลูกค้าไปชมคอนเสิร์ตด้วย ก็มีตั๋วคอนเสิร์ตให้ ในคดีนี้เป็นกรณีที่ Toyota Motor ประเทศไทยออก Lexus รุ่นใหม่ สอง รุ่นนะครับ ที่สำคัญครับศาลท่านมองครับว่าในการทำกิจกรรมด้านการตลาดทั้งหลายเนี่ย มีภาพถ่าย ภาพถ่ายกิจกรรมด้านการตลาดแล้วก็มีชื่อ ของ dealer Lexus อยู่ในภาพถ่ายมีส่วนร่วมด้วยนะ จุดที่น่าสนใจคือเอ๊ การทำแบบนี้เป็นการทำเพื่อประโยชน์ของ Toyota Motor Thailand ที เอ็ม ที เท่านั้นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ศาลท่านมองต่อว่ากิจกรรมการตลาด ของ Lexus เนี่ย ที เอ็ม ที เนี่ยวางหลักเกณฑ์ไว้กว้างๆแต่ในรายละเอียดเนี่ยให้ dealer Lexus ไปกำหนดเอาเอง ไปวางรูปแบบไปใช้วิธีการเองทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเน้น เน้นนะครับเพิ่มยอดขายของ dealer เป็นสำคัญ แล้วเมื่อยอดขาย dealer เป็นสำคัญก็จะต้องมาสั่งซื้อจากรถจาก ที เอ็ม ที หรือ Toyota ประเทศไทย พูดง่ายๆ โครงการนี้เป็นโครงการที่ win-win win-win คือ dealer กับ win เมื่อ dealer win เพิ่มยอดขายได้ก็ได้กำไรเพราะเป็นคนกลางและที่สำคัญต้องไม่ลืมนะ dealer แบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้ขายอย่างเดียวเขามี service ด้วย เขามี service margin ขายนี่ก็สูงแล้ว margin service ก็ยิ่งสูงเข้าไปใหญ่ ซึ่ง Toyota Motor หรือค่ายรถยนต์ต่างๆที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาไม่ได้ทำ service เขาไม่ได้ทำ service ที่ผ่านๆมานะผมพูดถึงอดีตนะ ไม่นับช่วงหลังนี่เริ่มมาทำเองแล้ว เราเริ่มเห็นหลายยี่ห้อเริ่มมาทำเองนะต่างประเทศเจ้าของแบรนด์นี่เขามาทำเองในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราพูดถึง win-win win-win สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอไปถึงศาล ศาลท่านก็พิเคราะห์ต่อว่า เอ๊กรมสรรพากรเองเนี่ยก็มีคำสั่งอยู่ไม่ใช่เหรอ คำสั่งนี้เรียกว่าคำสั่งกรมสรรพากรที่ป หนึ่งหนึ่งแปดทับสองห้าสี่ห้า เกี่ยวข้องกับเงินรางวัลส่วนลดผลประโยชน์ในการส่งเสริมการขายที่กำหนดไว้ว่า ถ้าในกรณีนี้เราเอามาปรับใช้เลยนะครับ ที เอ็ม ที หรือ Toyota Motor ประเทศไทย ได้ให้เงินรางวัลอะไร เงินผลประโยชน์อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับส่งเสริมการขาย เวลาให้มา Toyota Motor ประเทศไทยจะต้องหักภาษีได้ที่จ่ายไว้ สามเปอร์เซ็นต์ หมายถึงฝั่ง ที เอ็ม ที นะ ฝั่งผู้ให้นะ ฝั่งเจ้าของแบรนด์นะ เพื่อให้ดีลเลอร์ Lexus เอาไปขายต่อนะ อันนี้คือปหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ เป็นคำสั่งนะ แต่ในคำสั่งนี้บอกว่าไง บอกว่าไม่เป็นฐานภาษีมูลค่าเพิ่ม แสดงว่า แสดงว่าดีลเลอร์ Lexus รับเงินผลประโยชน์นี้มาแล้วเนี่ย ไม่ต้องคิด VAT ครับ ในปหนึ่งหนึ่งแปดนี้ก็เป็นคำสั่งของกรมสรรพากรเอง ซึ่งดีลเลอร์ Lexus ในคดีนี้ก็ยกอ้างขึ้นมา แต่ข้อสังเกตนะครับ คำสั่งไม่ใช่กฎหมายนะ เปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ คำสั่งนี้ก็เป็นนโยบายของกรมสรรพากรในแต่ละยุคแต่ละสมัย เป็นแนวทางปฏิบัติทางภาษีที่กรมสรรพากรจะสั่งให้เจ้าหน้าที่กรมสรรพากรไปปฏิบัติตามนะเรายกตัวอย่างเคสหนึ่งก็ได้กรณีของปหนึ่งหกหนึ่งทับสองห้าหกหก ที่ออกเมื่อ สิบห้า กันยา สองห้าหกหก ที่ผ่านมา นี่เราพูดถึงปี สองห้าหกเจ็ด แล้ว อันนั้นกรมสรรพากรก็เปลี่ยนแนวทางเดิมเนี่ยมีการตีความตั้งแต่ปี สองห้าสองแปด นั้นเป็นเรื่องเงินเงินได้ต่างประเทศของบุคคลธรรมดา ที่ถ้านำเข้ามาคนละปีภาษีจะไม่เก็บภาษีวันนี้เนี่ยปหนึ่งหกหนึ่งเป็นคำสั่งเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติ เข้ามาปีไหนเก็บปีนั้นนะเก็บหมดเก็บหมดนะครับ ดังนั้นในคดีนี้น่าสนใจคดีภาษีเนี่ยนอกจากดูกฎหมายแล้ว ดูคำสั่งแล้วดูนโยบายแล้วดูแนวทางปฏิบัติแล้วต้องไปดูข้อหารือสรรพากรด้วย คดีนี้โดยสรุปผู้เสียภาษีก็ชนะดีลเลอร์ Lexus ฟ้องคดีกรมสรรพากร อธิบายว่าตัวเงินผลประโยชน์ที่ได้รับจาก ที เอ็ม ที Toyota Motor ประเทศไทยนั้น แม้จะรับมาแต่รับมาแล้วไม่เป็นฐานภาษีไม่ต้องเก็บภาษีขายประการที่หนึ่งไม่ต้องออกใบกำกับภาษีประการที่สองตรงข้ามกับสิ่งที่กรมสรรพากรท่านตีความตั้งแต่ต้น คดีนี้จึงเป็นตัวอย่างแนวทางของดีลเลอร์รถยนต์ทั้งหลายไม่ว่าจะรถยนต์หรูไม่หรู โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่กำลังเข้ามา อี วี ทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็เป็น One Law Talk ที่เรานำคดีภาษีนำคดีเช่านำคดีพินัยกรรมคดีมรดกคดีธุรกิจครอบครัว คดีกฎหมายบริษัทคดีสัญญาธุรกิจมาวิเคราะห์ สลับไปกับตัวสไลด์ สลับไปกับบทความที่ผมมีเขียนให้หลาย ๆ ที่โดยเฉพาะในตลาดหลักทรัพย์นะครับโปรดติดตาม One Law Talk วิเคราะห์ให้ฟัง เรากำลังเข้าสู่ตอนที่ร้อยและจะมุ่งไปสองร้อยขอบคุณครับ